ที่เห็นนี้คือ พระ มงคลบุรีและพระศรีนัก ในวิหารหลวงวัดมหาธาตุ ราชบุรี ด้านหลังพระศรีนักด้านหน้าพระมงคลบุรี พระมงคลบุรีแปลว่าพระผู้เป็น มงคลของเมือง ด้านหลังพระศรีนักแปลว่าพระผู้ เป็นเลิศกว่าคนก็คือพระพุทธเจ้า ที่น่าสนใจคือว่า พระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่กษัตริย์อยุธยามาเจอแล้วสั่งให้ขุดเนี่ยด้านเนี้ย เขาไม่ได้เขียนไว้ นี่ ดูชัดๆ พระอบเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่กษัตริย์อยุธยา มาประพาสที่นี่แล้วก็เจอแสง พุ่งจากใต้ดินก็เลยสั่งให้ขุด ก็เลยเจอเจดีย์แล้วก็เจอพระอบ สมัยโบราณเขาทำได้แค่นี้ ด้านข้างมีองค์หนึ่ง เนี่ยคนมาแล้วลืมไหว้พระหมดนี่ ด้านข้างมีองค์หนึ่ง เป็นพระอบเหมือนกัน บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเหมือนกันหรือด้านบนนี่